สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูบังลมร้าน Ad shop นะครับ ตัวที่เอามารีวิววันนี้จะเป็นตัวความสูง 47 cm นะครับ งานจะมีตั้งแต่ 42 เซนนะครับ 47 เซนนะครับ แล้วก็ 52 เซนนะครับ ตัวที่รีวิวก็จะเป็นตัว 47 เซนนะครับ ความหนาจะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะครับ มาดูความหนากันนะครับผม นี่ครับค่อนข้างจะหนานะครับ จะเป็นชิลเกรด PC นะครับ เป็นโพลิเมอร์ PC นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ทนรอยขีดข่วนนะครับ จะมาพร้อมกับตัวชุดขาจับนะครับ ขาจับจะเป็นงานสแตนเลสเกรด 304 นะครับ มาพร้อมชุดอะแดปเตอร์นะครับ ตัวจับบังลมหรือชิวสูงนะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์ได้ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นไทอัมนะครับ คาวาซากิ W800 นะครับ และอื่นๆนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ